เมื่อพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตแล้ว สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินี ก็ยังคงประทับอยู่ในประเทศอังกฤษต่อไป เพราะการคมนาคมระหว่างประเทศยังไม่ปลอดภัย เนื่องจากอยู่ในภาวะสงคราม เมื่อประเทศไทยจำยอมต้องประกาศสงครามเข้าข้างฝ่ายญี่ปุ่น เป็นศัตรูโดยเปิดเผยกับประเทศอังกฤษและสหรัฐอเมริกา คนไทยที่รักชาติซึ่งพำนักอยู่ในต่างประเทศจำนวนหนึ่ง ได้ประกาศตัวเป็นเสรีไทย ทำงานประสานกับเสรีไทยในกรุงเทพ สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินี แม้จะมิได้ทรงมีพระนามร่วมในคณะเสรีไทยอย่างเป็นทางการ แต่ก็ได้พระราชทานพระกรุณาอุดหนุนกิจการของเสรีไทยอย่างสม่ำเสมอ สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินี ทรงดำรงพระชนม์ชีพอยู่อย่างเงียบๆ กับพระประยูรญาติและข้าราชบริพาร ในที่สุดหลังจากประทับอยู่ที่ประเทศอังกฤษเป็นเวลา 15 ปี สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินี ก็ได้เสด็จนิวัตสู่ประเทศไทยเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2492 ได้ทรงอัญเชิญพระบรมอัฐิของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวกลับสู่ประเทศไทยโดยทางเรือตามคำกราบบังคมทูลของรัฐบาลไทย และได้ประดิษฐานไว้ร่วมกันกับสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า การเสด็จนิวัตสู่ประเทศไทยครั้งนี้ รัฐบาลมีการจัดวังตำบลท่าช้าง อันเป็นที่ที่สมเด็จพระบรมวงศ์เธอ กรมพระสวัสดิวัตนวิศิษฏ์ พระบรมชนกในพระองค์ เคยประทับมาก่อนนั้น ถวายเป็นที่ประทับ เนื่องจากวังสุโขทัยยังคงเป็นที่ทำการของกระทรวงสาธารณสุข แต่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชินี ทรงเชิญเสด็จไปประทับณวังสระปทุม สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ได้ประทับณวังสระปทุมเป็นเวลาเกือบ2 ปี จึงเสด็จแปรพระราชฐานไปที่ตำหนักสวนบ้านแก้ว จังหวัดจันทบุรี ในพุทธศักราช 2493 สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินี มีพระราชอัธยาศัยโปรดธรรมชาติอย่างยิ่ง ระหว่างประทับณสวนบ้านแก้ว ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หม่อมเจ้าประดิษฐาจักรพันธ์ ทรงเป็นผู้จัดการสวนบ้านแก้ว และพระราชทานพระราชดำริให้ปลูกพืชไร่ พืชสวนครัว และผลไม้นานาชนิด รวมทั้งสัตว์เลี้ยง พันธุ์พืชต่างๆ ด้วยมีพระราชประสงค์ให้สวนบ้านแก้วเป็นไร่ตัวอย่างมากกว่าทำการค้า โดยทำการทดลองว่า หากปลูกพืชหรือเลี้ยงสัตว์ชนิดใดได้ผลดี ก็ทรงนำความรู้นั้นออกเผยแพร่ราษฎรต่อไป ในระยะแรกพื้นที่สวนบ้านแก้วส่วนหนึ่งยังเป็นป่าทึบ มีที่บุกเบิกเป็นไร่บ้าง ส่วนใหญ่ยังมีสภาพรกร้าง สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี ทรงบุกเบิกที่เพื่อปลูกพืชไร่ เช่น ถั่วลิสง นุ่น โดยมีพระราชประสงค์ให้ปลูกเป็นตัวอย่างแก่ราษฎร แต่เนื่องจากพืชทั้งสองชนิดไม่เหมาะสมกับสภาพอากาศของจังหวัดจันทบุรี จึงทรงเปลี่ยนไปปลูกมะพร้าวแทน นอกจากนี้ได้ทรงปลูกมันสำปะหลัง เพื่อกันไม่ให้หญ้าขึ้นรก และเพื่อช่วยยึดดิน ซึ่งได้ผลผลิตดีมาก สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะในการทำไร่ ทำสวนบ้านแก้ว ด้วยตัวพระองค์เองอยู่เสมอ อาทิทรงปลูกและเก็บเมล็ดถั่วลิสงร่วมกับข้าราชบริพารและคนงาน ตลอดจนดูแลสัตว์เลี้ยงต่างๆ บางครั้งถึงกับทรงขับรถแทรกเตอร์และตัดหญ้าด้วยพระองค์เอง ในช่วงปลูกพืชไร่นั้น หม่อมเจ้าสิทธิพรกฤษดากร ซึ่งทรงเชี่ยวชาญด้านการเกษตร ได้ถวายการแนะนำ สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ให้ทรงปลูกทดลอง แตงโม แตงไทย และแคนตาลูป ประมาณ 8 ไร่ ปรากฏว่าได้ผลเป็นที่น่าพอใจ โดยเฉพาะแตงโม มีผลโตและน้ำหนักเบามาก การปลูกแตงโมนั้นทรงปลูกเพื่อเสวยเองและแจกจ่ายแก่บุคคลต่างๆ มิได้นำออกขาย สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ยังโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปลูกผักสวนครัวและผลไม้ต่างๆ เช่น ส้มเขียวหวาน ประมาณ 3,000 ต้น เงาะ ลางสาด มังคุด ส่วนพริกไทยนั้นทรงปลูกในระยะแรกแล้วทรงเลิก เนื่องจากมิให้เป็นการกระทบต่ออาชีพของราษฎร สำหรับการเลี้ยงสัตว์ โปรดเกล้าให้สั่งไก่พันธุ์ไข่จากต่างประเทศจำนวนประมาณ 2,000 ตัว เพื่อทดสอบเลี้ยง โดยฟักไข่ไก่ด้วยเครื่อง นอกจากนี้ยังทรงเลี้ยงเป็ดพันธุ์ปักกิ่ง ห่าน และวัวพันธุ์เนื้อประมาณ 100 ตัว โดยเลี้ยงตามธรรมชาติ ทั้งนี้เพื่อช่วยในการปราบหญ้า หลังจากที่สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีเสด็จมาประทับ ณ สวนบ้านแก้วได้ประมาณ 5 ปี พระองค์ทรงพัฒนาการทอเสื่อจันทบูรให้มีคุณภาพ ทำให้มีผลิตภัณฑ์ที่ทำด้วยเสื่ออีกหลายชนิด สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานตึกผ่าตัดให้กับโรงพยาบาลจันทบุรี พระราชทานชื่อว่า ตึกประชาธิปก เมื่อพุทธศักราช 2497 ต่อมาก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาลพระปกเกล้า เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายเป็นพระบรมราชานุสรณ์แด่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระองค์ทรงรับโรงพยาบาลพระปกเกล้า จันทบุรี และวิทยาลัยพยาบาลไว้ในพระราชินูปถัมภ์ ตั้งแต่พฤศจิกายน พุทธศักราช 2499 ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชทรัพย์ในการดำเนินงานของโรงพยาบาล ใช้ชื่อว่า ทุนประชาธิปก ซึ่งต่อมาได้พัฒนาขึ้นเป็นมูลนิธิประชาธิปก ในพุทธศักราช 2518 สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ทรงพระมหากรุณาธิคุณ แก่วิทยาลัยครูจันทบุรีอย่างหาที่เปรียบมิได้ พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เสด็จพระราชดำเนินวิทยาลัยครูจันทบุรี 3 ครั้ง ดังนี้ วันที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2516 เสด็จพระราชดำเนินวิทยาลัยครูจันทบุรีเป็นครั้งแรก วันที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2518 เสด็จพระราชดำเนินพระราชทานประกาศนียบัตร นักศึกษาวิทยาลัยครูจันทบุรีที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2517 วันที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2519 เสด็จพระราชดำเนินพระราชทานประกาศนียบัตรกับนักศึกษาวิทยาลัยครูจันทบุรีที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2518 จนกระทั่งพุทธศักราช 2524 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตั้งคณะแพทย์ขึ้นดูแลพระอาการ และหลังจากนั้น 2 ปี คือพุทธศักราช 2526 พระองค์เสด็จพระราชดำเนินเข้าทรงรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลสมิติเวชระยะหนึ่ง จึงได้เสด็จกลับมาประทับณวังสุโขทัยตามเดิม โดยการสนองพระราชประสงค์ เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในงานและพิธีต่างๆ อยู่เนืองนิตย์ และทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจส่วนพระองค์ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎร และพระราชทานความช่วยเหลือตามความเหมาะสมและตามควรแก่กรณี สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ แบ่งเบาพระราชภาระในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ และในส่วนพระองค์นั้นก็ทรงเป็นพระบรมวงศ์ชั้นสูง ซึ่งเป็นที่เคารพแห่งพระบรมราชวงศานุวงศ์โดยถ้วนทั่ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ และทรงห่วงใยสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีเป็นอย่างยิ่ง เมื่อสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ทรงเจริญพระชนมพรรษาสูงขึ้น ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปประทับที่หัวหิน จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ซื้อที่สร้างพระตำหนักที่ประทับ และพระราชทานนามว่า พระตำหนักชมดง ซึ่งเป็นพระตำหนักที่ไม่ใหญ่โตนัก มีห้องต่างๆเพียงไม่กี่ห้อง ห้องพระบรรทมเป็นเพียงห้องเล็กๆไม่โอ่โถง ด้านซ้ายพระแท่นบรรทมมีวิมานติดที่ผนัง ทรงใช้เป็นที่ประดิษฐานพระโกศพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งอัญเชิญติดพระองค์ไปเสมอ เมื่อเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับแรม ณ ที่ใดก็ตาม ด้านข้างพระตำหนักมีเฉลียงเป็นแนวยาวทั้งสองข้าง ซึ่งทรงใช้เป็นที่เสวยพระสุธารสชา ณ ที่นี่ ทรงเคยรับเสด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ อีกทั้งรับเสด็จพระราชดำเนินสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี โปรดกีฬาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ โดยเริ่มจาก แบดมินตัน เทนนิส และกอล์ฟ ทรงออกกำลังพระวรกายอย่างสม่ำเสมอ ทั้งยังโปรดธรรมชาติอย่างยิ่ง ทำให้พระองค์ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงตลอดมา ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ประชวร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ ห่วงใยในพระอาการอยู่เสมอ จนกระทั่งพุทธศักราช 2518 ขณะทรงมีพระชนมพรรษาอายุได้ 71 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ทรงมีอาการประชวรด้วยพระโรคความดันโลหิตสูง โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งคณะแพทยศาสตร์ เพื่อถวายการดูแลบำระอาการอย่างใกล้ชิด สิ่งที่ทรงปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ คือเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนและประทับพระสุธารสชา กับสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี ณ วังสุโขทัย เป็นเนืองนิตย์ และแล้วในวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2527 อันเป็นวันที่ประชาชนชาวไทยต้องโศกสลดอย่างใหญ่หลวง เมื่อสำนักพระราชวังได้ออกประกาศข่าวการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 7 ด้วยพระหทัยวาย โดยพระอาการสงบ ณ พระตำหนักวังสุโขทัย มีพระชนมพรรษา 79 พรรษา 5 ค่ำ เดือน 2 พร้อมทรงจัดหาดอกไม้ประดับพระตำหนัก และได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าหน้าที่ของสวนจิตรลดานำต้นไม้ไปปลูกถวายในบริเวณวังสุโขทัย โดยมีพระราชประสงค์ให้สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีทรงพระเกษมสำราญ เป็นที่เคารพสักการะอย่างยิ่งของพระองค์ ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ จึงมีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักงานพระราชวังจัดการพระบรมศพ ถวายพระเกียรติยศตามพระราชประเพณีประดิษฐานพระบรมศพ ณ ที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในพระบรมมหาราชวัง และทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์และข้าทูลละอองธุลีพระบาทในราชสำนักงานไว้ทุกข์ถวาย มีกำหนด 100 วันตั้งแต่วันสวรรคตเป็นต้นไป เมื่อถึงวาระอันสมควรที่จะได้ทำการถวายพระเพลิงพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 พระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ ณ พระเมรุมาศท้องสนามหลวง ในวันที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2528 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี ไม่ปรากฏว่ามีพระราชโอรสหรือพระราชธิดาเลยแม้สักพระองค์เดียว แม้ว่าสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 7 จะได้เสด็จสู่ครรสาลัยแล้วก็ตาม แต่น้ำพระราชหฤทัยและพระเมตตาที่มีต่อทุกคน พระราชจริยวัตรอันงดงาม ตลอดจนพระราชกรณียกิจที่ทรงกระทำเพื่อประชาชนมาโดยตลอดพระชนชีพ จะคงอยู่ในความทรงจำ รำลึกถึง ด้วยความเทิดทูนบูชาของประชาชนตลอดไป สิ่งที่กาลเวลาได้นำพาผ่านไป นั้นเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาหนึ่งๆ และมันยังคงหมุนไป พร้อมๆกับทิ้งร่องรอยแห่งวิถีกรุงเก่า อันน่าหลงใหล ไว้ให้คนรุ่นหลังได้นึกถึงและได้เสาะหาความหมาย ความเป็นมากันรุ่นต่อรุ่น พบกับกรุงเทพมหานคร เมืองแห่งวิถีกรุงเก่าไม่รู้จบ ได้ที่ ตามรอยวิถีกรุง
เรื่องราวและสถานที่ต่างๆ ในกรุงเทพมหานคร ล้วนแล้วแต่มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ทั้งสิ้นครับ ทั้งนี้อีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ลืมไม่ได้ นั่นก็คือการได้ระลึกนึกถึงบรรพบุรุษของไทยเราที่ได้สร้างคุณงามความดีไว้ ให้กับคนรุ่นหลังอย่างเราๆครับ สัปดาห์หน้า รายการตามรอยวิถีกรุง จะพาคุณผู้ชมไปตามรอยกับสถานที่ใด ย่านไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ พบกับรายการตามรอยวิถีกรุงได้ ทุกวันจันทร์เวลา 21 นาฬิกา รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพ กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ตามรอยวิถีกรุง